จากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วมาเรื่องโรคระบาดกันบ้างครับ
ครับ ฝีดาษลิง
ทาง ฝีดาษลิงนี่แหละตอนนี้ที่หลายๆคนกำลังกังวลกันอยู่และล่าสุดเห็นว่ามีการพบรายที่3แล้ว
ครับ ใช่
ที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็ออกมาบอกว่าโรคฝีดาษวานรอาการไม่รุนแรงนะครับมีโอกาสการแพร่เชื้อต่ำ
ครับ
ก็ยังแนะนำว่าขอให้ล้างมือบ่อยๆและอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเน้นก็คือ ไม่ควรที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จัก
เพราะว่าพอใกล้ชิดกันเนี่ยมันเสี่ยงมากสำหรับฝีดาษลิงนะครับ
เสี่ยงแล้ว ใช่ครับเรื่องนี้นะครับทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่า หลังจากที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับได้ออกมาประกาศการระบาดของไวรัสฝีดาษวานรนะครับเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เตรียมแนวทางและดำเนินการตอบสนองต่อสถานการณ์นี้นะครับอย่างเรื่องของการแนะนำนะครับก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนฝีดาษวานร
ครับ
ทุกคนยังไม่จำเป็นนะแต่จำเป็นสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง นะครับอย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย
โอ้อันนี้สำคัญ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องแลบอันนี้เขาเสี่ยงจริง
ครับ
ควรจะฉีด
แต่ประชาชนทั่วไปยังไม่ต้อง
ยังไม่ต้อง
ครับ
ส่วนที่2ก็คือทางกรมควบคุมโรคก็ออกมาย้ำว่าโรคฝีดาษวานรไม่ได้ติดง่ายๆนะครับไม่ได้ติดง่ายๆ
ครับ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่เกิดในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนหลายคนก็จะมีปัจจัยเสี่ยงมากขึ้น
ครับ
มาตรการป้องกันคล้ายๆโควิดเลยครับก็ล้างมือบ่อยๆนะครับหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงกับผู้ที่ไม่รู้จักแล้วก็การไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
โอ้
คล้ายๆกันเลย
ก็คือเว้นระยะห่าง
ใช่
เว้นระยะห่างนะแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม
ครับ
ใกล้ชิดกันหรือว่าถ้าไปร่วมมาแล้วเนี่ยก็กลับมาก็ดูแลตัวเอง
ใช่
ล้างมืออาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันสะอาด
ครับ แล้วถ้าเกิดสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยอาจจะมีอาการเสี่ยงคล้ายๆว่าจะเป็นโรคฝีดาษวานร รีบไปติดต่อที่สถานรักษาใกล้บ้านเลยเขาจะได้รีบจัดการให้นะครับ
ครับ คืออันนี้สำคัญนะคือท่านอย่าไปปิดบังเพราะว่าถ้าสมมติเป็นมาแล้วยังไงก็เป็น
อืม ใช่ อืม
ถ้าไปปิดบังเนี่ยบางทีไปรักษาช้าเนี่ยอาการมันอาจจะเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรแต่เนิ่นๆแล้วต้องสงสัยอะ
ใช่ ครับ
ไปหาหมอเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงๆเนี่ยรักษาเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ครับ อืม
แล้วมันไม่ลุกลามไปยังผู้อื่นไงแต่ถ้าเกิดเราไปปิดไว้ไม่บอกใครเนี่ยสุดท้ายมันก็ปิดไว้ไม่ได้อันเนี้ยมันจะเป็นอันตราย
ใช่ ครับ
นะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าคือมันไม่ได้ติดต่อกันได้ง่าย
ครับ
นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้
อืม
ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็แนวทางเดียวกับโควิดนั่นแหละ
ครับ ครับ
ป้องกันได้เลย
อืม
สำหรับฝีดาษลิงนะครับ